พามายามลอบดักปลานำกันครับผม สภาพหมายที่ใส่ครับพี่น้อง น้ำลดครับ เมื่อคืนฝนตกครับผม เมื่อคืนฝนตกรินเบิดคืนครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับผม สิมีโตมีแต้มให้รับชมบ่ครับ นี่ครับพี่น้อง ดักลอบไว้เมื่อคืนครับ เดี๋ยวเอาผักบุ้งออกก่อนครับผม เอา นี่พี่น้องนี่ครับ เห็นแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง ปลากระสูบน้อย พี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับผม โอ้ เต่าก็มีพี่น้อง เต่าก็มีครับ เต่าหลายครับพี่น้อง ห้วยแถวนี้ ว่าจะใส่ลอบ ยามใดล่ะเห็นเต่าโลดครับ โอ้ อิหยังนี่พี่น้อง ดำคึกมึก เต่าหรือหอย <laughs> เต่าหรือหอยพี่น้อง คือดำคึกมึก เอ้า อิหยังล่ะพี่น้อง อิหยังดิ้น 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 ปลาค่อพี่น้อง ปลาค่อ นี่ปลาค่อตัวละพี่น้อง นั่นเด้ นี่ปลาค่อ แต่ว่าหอยกับเต่านี่หลายแฮงพี่น้อง ปะทู พี่น้อง มันโด่งเต่า <laughs> ปาดพี่น้อง นั่นครับ ปะทู มีปลาค่อ ปลาค่อตัวหนึ่งเลยพี่น้อง ได้ป่นอยู่ แต่ว่าหอยกับเต่านี่ สุดยอดพี่น้อง หลายคักครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ประมาณ 20 โตได้พี่น้อง <laughs> เต่าได้พี่น้อง 20 โตได้ โอเคครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ เดี๋ยวปล่อยกับเต่าก่อนพี่น้อง